สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ 150 บาท ส่วนราคาทองวันนี้มีการปรับลดลงแรงค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:27 น.ครั้งที่ 1 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 33,050 บาท รับซื้ออยู่ที่ 32,950 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 33,550 บาท รับซื้ออยู่ที่ 32,351 บาท 44 สตางค์ค่ะ เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ 200 บาทค่ะ และ spot gold เมื่อคืนมีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 16.30 ดอลลาร์ค่ะ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1944.50 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1965.285 มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.11% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 35.497 เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ 0.05% ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง และก็ 1 บาทค่ะ และราคานี้นะคะยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ .com ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ